Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work it never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work it never over.
อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KDTV นะผม เรามาเล่น Rust part ที่2เลยนะครับผม ก็ผมมีเพื่อนแล้วนะครับผม ก็ผมขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมมานะครับ ปากไม่ติดวะ
เดี๋ยว คีย์บอร์ดนักแปลก ไฟไม่ติดใช้
พี่ก๊อฟรับทีพีด้วย
ได้
อ้อยอ้อย
ไม่เจอไม่เกมไหม
เล่น Last for Dead เฮ้ย
เดี๋ยวเข้าไป
พี่ก๊อฟนั่นถือพี่ก๊อฟถืออะไรอ่ะโอ้เวงมันเลยพี่ก๊อฟจะสร้างบ้านเหรอ พี่ก๊อฟจะสร้างบ้านเหรอ โอ้ยเป็น พี่ก๊อฟไปเอ้ยพี่ก๊อฟจะสร้างบ้านเหรอผมมีไม้ให้เอาไหม เต็มเลย พี่ก๊อฟ
Hello hello
พี่ก๊อฟมีแฟกปะมีแฟกปะผมขอหน่อยดิผมจะทำ C4 เนี่ย
มีแต่อันเนี้ย
เอ้ยพี่เอามาจากไหนอะ เออ ขอถามหน่อยพี่ถ้าเกิดจะสมัคร VIP ต้องทำยังไงอะ
เติม
สมัคร VIP เติมกับแอดไง
กี่บาทอะ
กี่บาทเหรอ
50 บาทได้10 วันรู้สึกว่า
เออ50 บาทได้10 วัน
แล้วพี่เติม
90ได้90ได้20
แล้วพี่เติมกี่วันเนี่ย
กูเติมถาวร90 บาท
เอ้าอะไรวะเนี่ย
ก็กูเติมตอนคูณไงนี่มันไม่คูณแล้วอะ
อ๋อ
ราคาเต็มถาวรเลยนะ200
เดี๋ยวผมเติม200ก็ได้
มึงเติมซื้อแจกคาโก้พวกกูดีกว่า ตอนนี้กูขาด50มาก
โอ้ย ไม่มีตังค์อ่ะ มันจะหมอยอร่อยอยู่
พี่เจมส์ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวพิมพ์จุดให้ ผมถามพี่เนี่ยพี่จะสร้างบ้านใช่ไหมผมมีไม้ให้ครับ
เออนี่บ้านของไอ้นี่
ดูชื่อผมครับ
แอดไปแล้วแอดไปข้างนอกแล้ว
แอดไปแล้วแอดไปข้างนอกแล้ว
แล้วใครมาวะใครมา
ใครวะเนี่ย
ไปฟาร์มไปฟาร์มมากูปะ
เอาผมเอง
อ๋อโอ้โหแล้วปอนชื่ออย่างนี้โอ้
ฟาร์มไปฟาร์มมากูปะ ไปสมอเหรอต้องวิ่งว่ะเฮีย เดี๋ยวของกูหาย วิ่งอย่างเดียว
จริง
อย่าฟาร์มไม่ใช่หรอก ไปหาที่ฟาร์ม ไอ้เหี้ยขาหัก เดินละลองมั้งนะ โดนลงมาเลย
โอ้โห ทางดีๆเวทลงไม่ลงนะพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกแม่งไม่โดดไอ้เอ้ย กูสายมอบอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวมึงเจอกูวิ่งทะลุเดี๋ยว ไอ้สัตว์เปิดโปรเล่นดีกว่ามั้งแอปไม่อยู่อย่างเงี้ย เอ้ยใครวะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างล่างอะ ใครอยู่ข้างล่างวะ
เสื้อแดงกับอะไร
กับเสื้อที่ไม่มีเสื้อ
ผมเองเนี่ย
กับเพื่อนที่มันเจอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเอง
<laughs> กับเสื้อที่ไม่มีเสื้อ
เฮ้ย
กับเสื้อที่ไม่มีเสื้อ
เฮ้ยมึงให้กูหายขาหักก่อนดิ
เขาไม่ยิง
แล้วพี่เอ้ย
โอ้โห
พี่อยู่ไหนอะ
แม่งไปไม่รอเลยเหี้ย
เฮ้ยอย่ายิง
อืม
ใครไม่ยิง
ยิงปิดบีพีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูมาแล้วโอ้ย
เออ ใครมีแฟกมั้งอะผมจะทำซีโฟให้
มีแต่ระเบิดพูดเล่น
มึงเอาผงมาให้กูดีกว่ากูทำเอง
ฮะไม่มี
เพราะกูมีอยู่
มันผงเหรอ อันนึงนะผมผงมันไม่พอว่ะต้องใช้เท่าไหร่วะ
ไม่รู้มึงหามาให้กูก่อนกูจะฟาร์ม
อ๋อ ไม้เอากี่ไม้เอา
ไอ้พวกมึงลงห้องกูพวกมึงลงห้องกู
โอเค
พาร์ทอันนี้
โอเคโอเคโอเค
พาร์ท 66470
โอเคโอเค stop คลิปต่อกันเลย เออพี่อยู่ไหนเนี่ย
นะ
TP มาก็ได้กูวิ่งมาไกลละ กูจะฟาร์มแล้วเนี่ยเฮียกู จะทุบ
พี่จะสร้างบ้านเหรอ
ไหนมึง TP มาดูทำเฮียให้ดู
อ่ะ
นั่นน่ะไม้
เออพูดถึงไอ้
มึงดู
กระทานั้นนะมันดีไม่ใช่เหรอ
ไหนมึงอยู่ไหน
เอ้าก็ผมทีพีไปแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมมึงไม่มาวะ
มาแล้ว
นั่นน่ะ
ชอบเสียงเพลงมันอะ
<laughs> เสียงเพลงโคตรเทพเลย
ไป
บกครับบกบก
แล้วเอามาจากไหนวะกระทานี้ โอ้โห
เออพี่
ใส่บูไป
กระทานี่เอามาจากไหนวะ
ไม่รู้ว่ากูบักมาได้ กูขับขา pickaxe อยู่มันก็เป็นอย่างเงี้ย โคตรเทพไอ้เหี้ย แต่เวลาตายแม่งหายไอ้เหี้ย
ก็ผมก็เก็บต่อไงพี่
กูต้องฝากไว้ที่มึงแล้วกูก็กลับบ้าน
ไปปล้นบ้านคนอื่นดิพี่มันอันนี้มันทุบประตูได้แป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
ทุบนานไหมเหรอวะ
ประตูไม้อะเห็นแอดมินมันทุบอยู่ประมาณ4-5 ครั้งเองตอนนั้นผมปล้นบ้านอยู่ แอดมินไม่รู้แม่งมาจากไหนบอกเอาระเบิดระเบิดบอกไม่มีไม่มี
เสกมาถึงจะยิง
ไปดีป่ะน่ะลองทุบบ้านคนดิ นี่มึงมีใครมั้งเนี่ยอยู่ในห้องกูเนี่ย
ก็มี3 คนเนี่ย
ผม
โอเค
ก็เนี่ยโมโน29เนี่ยโมโน 29 เรียกกันเลย
เอออย่าไปบอกใครนะ
ไม่บอกแล้วมันจะเป็นความลับของราชการ
อ่า ไม่บอกแล้ว มันไม่ใช่ราชการไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดผมบอกเมื่อไหร่ผมให้พี่สอยดากเลย
ความมันที่หายอะกูเล่นโอ้โหแม่งกูเล่นได้ทั้งวันแล้วมีขวานอันเนี้ย
มันตีไม่กี่ครั้งเองไม่ใช่เหรอพี่
เออเยี่ยไม้กูจะเต็มแล้วเนี่ยกูต้องฝากพวกมึงแล้วเนี่ย
โอ้โหอย่าพูดเลย
ปากคาถาดีกว่าพี่
<laughs> เฮ้ยไปหาบ้านคนดิลองหน่อยไปบ้านคนดิ
นู่นน่ะผมเจอบ้านหนึ่งอะ
ไปหาคาถาไปหากล่องมา ก๊อปคาถาเนี่ย
เออผมมีกล่องผมมีกล่องฟ้าอยู่กล่องหนึ่งลองก๊อปดีวะได้ปะวะ
เฮ้ยมึงไม่มีโต๊ะอะดิเฮียมึงมีโต๊ะไหม
เดี๋ยวครับก่อนแป๊บเดียว
แล้วเดี๋ยวครับ โต๊ะเอง เยี่ยมจะเฮียกันไปแล้ว
แล้วไม่ใช่พี่โยนมาปุ๊บมันหายอะทำไงอะ
เดี๋ยวดิเฮีย
เอาพี่แล้วพี่เดินไปไหนอะ
เอามึงเอากล้องฝามาให้กู
อ่ะ โอ้ยแหลกแหลก
เราจะคราฟกระถาแอดมินกัน ไอ้เหี้ยไม่ได้ ไอ้สัตว์พูดเหมือนได้โอ้ถ้าได้นะเดี๋ยวกูวิ่งมันเลยทั้งเซิร์ฟอะ
แอดมินยึดแล้วก็
วันๆไอ้เหี้ยพวกแม่งลูกซองไอ้สัตว์กูใช้ขวานเหี้ยวิ่งก็ไปเฉาะเลย
แอดมินยึดไปแล้วก็คราฟใหม่ เฮ้ยใครยิงใครวะเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยิงเหรอ
ต้องห้ามมีคนเห็นไอ้เหี้ย
ไม่มันติดพีพีอยู่ไม่ใช่เหรอ
กูรู้
มันยิงแค่ปืนนัด
แต่ว่าลองทุบดิ
มันจะแตกไหมอะ ล้มเลิกล้มเลิก
มันไม่แตกวะทำไมไม่แตกวะ
นั่นเหรแอดมินมันทุบประตูแป๊บเดียวอะประตูไอ้เนี่ย
เอ้ยนี่นอนใครวะ หาย <laughs> กูทุบของทุกอย่าง ไอ้ไม่ชอบเล่นสไนวะ เจอคนแล้วเว้ย
ไอ้นั่นคนนี่หว่านั่นนั่นนะเป็นตรงสมอพี่เห็นปะ
โอ้โห ไม่สมอวะ
ไม่ใช่สมอ
งั้นก็สแมงงั้นน่ะ
สแมบ้านกาแฟใจ
แล้วถ้ากูโยนแล้วมันหายไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อันนี้มันกะละแมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูฝากไม้ฝากไว้อะไรที่พวกมึงนะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคครับ
อ่ะ ไป แล้วค่อยมาแบ่งกัน
โอ้โหไว้250อันแบ่งกัน <laughs> โอ้แบ่งเต็มเลย ทิ้งอะไรดีวะทิ้งบนไดแม่งนั่นแหละ เก็บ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 อย่าให้เหลือนะ
เก็บแม่งเก็บเก็บเก็บ
อ้าว
ตามไม่เลย
โคตรแหละ
โอ้ยแหลกไม้เต็มกระเป๋า
ไอ้เหี้ยเจอขวานอันนี้เซิร์ฟกันแหลกเลยเหี้ย ทุบยังกับเหี้ยอะไรโอ้โห
ผมแบบไม่มีตัวตนเก็บหมดแล้วพี่
เอาละ
เอาแล้วพี่ไปไหนวะ
วิ่งมาละ
ตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ยยากันรังสีไม่มีไอ้สัตว์เอ้ย
เออผม
ไม่มี
ก็ไม่มี
<laughs> ว่าแล้ว มันต้องพูดผมแล้วก็ไม่มี อันนี้มันไม่ใช่สมออันนี้มันกะละแมนี่หว่า
ไปออก
ไอ้รังสีแรงนะเนี่ย
รังสีแรงเหี้ยจุกเลยกู
อ๋อ
หูอื้อเลยเหี้ย
แล้วก็เราจะมาคา pickaxe กันบ้างนะผม
กูรู้ฟาร์มอะไรดีที่สุดฟาร์มหมาฟาร์มหมีไอ้เหี้ยดีที่สุดป่านเนี้ย
มันทุโอ๊ยอะไรมันยิงไงวะ <laughs> หลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอหลบเหรอปิดหญ้าก่อนดิ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยคนเห็นไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่มันบอกว่าแอดแอดมีคนถือเนี่ยทำไงอะ
ไอ้เอ้ยไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วเยี่ยมอย่าตามมา สัตว์ไอ้เคตีมรับดิ
ครับผม
อย่า ไอ้สัตว์อย่าตามมานะ
รับแล้วอ่ะมายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยหลุดนั่นไงครับเอาแล้วกระทากู ไอ้เหี้ย ไป คาถากูหายกูจะระเบิดเซิร์ฟนี้ไอ้สัส กูจะเฟี้ยง F1 ให้หมดตัวเลยมึงเลยดู
F1 ผมหมอเดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่ลูก F1 ของผมก็ ไม่มี ใครมันยิงหาอะไรวะ
ไอ้เหี้ยหายจนได้ครับนี่กลับมาเป็นมือนี้แล้ว
ยิ่งมี
ไอ้เหี้ยขวานกู ตัดแอปให้มาให้กูมา3 อันเฮียเอ้ย หายเกลี้ยง
ขวาอะไร
ไป เพราะพวกมึงไงเฮียแม่งสัตว์
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่มึงไอ้เฮียแบงค์นั่นน่ะไอ้ต้นตีนแม่งยิงเดี๋ยวให้กูเจอนะ แต่ตอนนี้เอ้ยมึงเอาของมึงคืนมาดิกูจะไปคราฟมาใหม่ละ เอ้ยเดี๋ยวกูขอยืมธนูแอดมินมาเล่นด้วยเฮียยิงออกเป็นร้อยๆลูก
มามาเอามาเอาของ อืมอืม
อ่ะ
อืม
อ่ะเอาไปให้หมดเลย อ่ะอ่ะหมดแล้ว
อ้าว layer ก็หนังสัตว์ตัว
ผมสัตว์เหรอ อ่ะ
หนังสัตว์เปลี่ยนตายกันสีขาวอ่ะ
สีขาวมี250อันแต่น้ำสีน้ำตาลไม่มีนะ
เปลี่ยนตามมีดีมี90 อันอะ
ไม่มีอ่ะ
ผมให้หมดเลย
ไปพี่กลับบ้านเนี่ยผมจะTP ไปด้วย
เฮ้ยนั่นบ้านกูบ้านตัวรับบ้านรับก็ได้
เออโถ
ไปพาไปบ้านพวกมึงดิ พาไปบ้านจีจีอ่ะ
ทำไม แล้วฆ่าตัวตายยังไง
ก ลัวเข้าไม่ได้นะเว้ยบ้านจีจีอ่ะ
ตอนนั้นผมลองเปิดเซิร์ฟเองนะแล้วผมลองระเบิดกำแพงเหล็กนะแม่งใช้C4ตั้ง13 14ลูกโอ้โหตายห่า
โอ้ยหมาบ้านใครเห่าเหี้ยเดี๋ยวกูยิงเลย
หมาบ้านไม่เต็ม
ก็ขอจบ part เพียง
โอ้คาถาเทพหายนี่ไงเจอบ้านธนู
ก็ขอจบ part เพียงแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
ไป <laughs>